สำหรับปราสาทตาควายพื้นที่ปราสาทตาควายผมเรียนอย่างนี้ว่า ในพื้นที่ที่มีปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดเนี่ย นะครับมีเพียงปราสาทตาควายที่เดียวนะครับที่มี ข้อจำกัดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถ้าเราจะพูดถึงการควบคุมพื้นที่เราถือว่าพื้นที่ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมได้ตาม แผนตามเป้าหมายในทางทหารนะครับที่วางแผนไว้แต่สำหรับปราสาทตาควายเนี่ย มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็เป็นความพยายามของ เป็นความพยายามสุดท้ายของทั้งฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชานะครับทีนี้ผมเรียนว่า คือปัจจุบันเนี่ยเรายอมรับว่าถ้าพูดถึง 100% เนี่ยเราอาจจะยังไม่สามารถควบคุมได้ 100% นะครับแต่นะครับ เราสามารถได้พื้นที่ควบคุมเพิ่มมากขึ้นกว่าก่อนที่จะมีการปะทะนะครับ ซึ่ง เล่าให้ฟังถึงตัวแผนที่ เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เราถือว่าเราควบคุมได้ด้วยการใช้อาวุธยิงนะครับ ถ้าใครดูที่แผนที่ก็จะเห็นว่าลักษณะการวางกำลังเนี่ยตัวปราสาทตาควายเองเนี่ยจะอยู่ในย่านกลางนะครับ และพื้นที่ที่จะ เป็นพื้นที่ภูมิประเทศสำคัญในทางทหารเนี่ยจะไม่ใช่ตัวปราสาทตาควายนะครับเพราะว่าปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แต่เดิมเนี่ยนะครับหากเรา วางกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควาย มันอาจจะเป็นความไม่ปลอดภัยในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามทำให้เราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับการคุมพื้นที่บริเวณเราใช้คำว่าบริเวณนะครับสำหรับ ในห่วงสุดท้ายนะครับที่มีการใช้กำลังนั้นเราพยายามที่จะ กระทำต่อ เป้าหมายจุดสูงข่มในทางทหารนะครับก็คือเนิน350นะครับเนิน350อาจจะมองว่าอาจจะอยู่ ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติการทางทหารนะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นความสำคัญสูงสุดที่เราจะต้องยึดที่หมายนี้ให้ได้นะครับแต่เนื่องจากเวลานั้นมีให้เราไม่เพียงพอนะครับเราก็ อย่างน้อยเราก็ใช้ในการควบคุมพื้นที่โดยส่วนรวมโดยเฉพาะการใช้ การควบคุมด้วยอาวุธนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในนี้ ในเมื่อถ้าเราเห็นภาพเนี่ยเนิน350นั้นเป็นที่วางกำลังของทางกัมพูชานะครับซึ่งจากเนินนั้นเนี่ยนะครับ ใช้อาวุธยิงนะครับมาบริเวณตัวปราสาทด้วยนะครับซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบมันเลยทำให้เราไม่สามารถจะวางกำลังประจำได้ที่นั่นมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่นิ่งนะครับมันยังถือว่าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างมีความอ่อนแอไม่เหมือนตัวเนิน350นะครับเพราะนั้นลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปตรงนี้จึงจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับแต่นี้ เราจะปรากฏว่าทางข่าวสารว่าจะมีการใช้หากเราเคลื่อนที่ไปโดยผีผามในปราสาทตาควายเนี่ยเราก็จะโดนอาวุธยิงสนับสนุนก็คือ BM 21นะครับซึ่งพร้อมที่จะจู่โจมเรานะครับ แต่ในห่วงเวลาสุดท้ายเนี่ย เราก็คงมีความพยายามทั้งเนิน350และปราสาทตาควายไปด้วยในพร้อมๆกันนะครับพยายามเข้าสู่2ที่หมายนะครับแต่เนื่องจาก การดำเนินการในห้วงเย็นนะครับ เราเองไม่คาดคิดว่าเราจะเจอสนามทุ่นระเบิดบริเวณรอบปราสาทตาควายนะครับซึ่งเหตุการณ์ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทำให้กำลังพลที่มีคุณภาพของเราหนึ่งท่านนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากทุ่นระเบิดก็คือหมวดบุ๊กนะครับทำให้การเข้าสู่ปราสาทตาควายในห้วงเวลาสุดท้ายนั้นมีความสำคัญนะครับ เราก็ยอมรับว่าการบาดเจ็บจาก สนามทุ่นระเบิดนั้น มีผลต่อการลังหน่วงในการที่จะลุกคืบในขั้นสุดท้ายของเรานะครับซึ่งเราจะต้อง พยายามสร้างสมดุลทั้งในภารกิจสุดท้าย กับ ขวัญและกำลังใจของความปลอดภัยของกำลังพลของเราควบคู่กันไปนะครับจนกระทั่งในท้ายที่สุดเราก็เลย เมื่อเวลาหมดนะครับเราก็ สามารถคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีกำลังประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายครับ พี่ปอมีเพิ่มเติมไหม มีส่วนอื่นที่ผมจะนำเสนอเพิ่มเติม หรือเปล่าฝ่ายเรามีไหม
แล้วสรุปแล้วตอนนี้เรายึดไม่ได้ถูกต้องไหม
ต้องถามว่าเรา จริงๆปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หมายถึง สิ่งปลูกสร้างอย่างเดียวเราหมายถึงองค์ประกอบโดยรอบเราเรียกว่าเป็นพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงพื้นที่ปราสาทตาควายเราได้พื้นที่เพิ่มเติมนะครับแล้วในพื้นที่ที่เราได้เราก็สามารถถือว่าควบคุมตัวปราสาทได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเห็นว่ามีฝ่ายทหารกัมพูชาอยู่ที่บริเวณตัวปราสาทขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้อง หยุดการปฏิบัติทางทหารไว้เท่านั้นนะครับแต่เชื่อว่าไม่ได้หมายความว่าใครที่เดินอยู่ในตัวปราสาทตาเมืองควายในปัจจุบันนั้นจะเป็น ผู้แพ้ชนะ นะครับใน การต่อสู้บริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับผม
แปลว่าตอนนี้ที่รอบปราสาทอะค่ะมีกำลังทั้งไทยและกัมพูชา
ใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวนะครับซึ่งผมก็ได้ให้ข้อมูลมาตลอดว่า ปราสาทตาควายยังเป็นพื้นที่ที่ยังทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญอยู่นะครับผมไม่ได้ฟันธงเพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะพูดถึงตัวพื้นที่ปราสาทอย่างไรนะครับทหารไม่ได้มองเฉพาะตัวปราสาท เรามองว่าตัวปราสาทอาจจะเป็นเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะครับเราอาจจะมองว่าพื้นที่การควบคุมทางทหารแบบอื่นอาจจะมีความสำคัญมากกว่าครับผม
และในระหว่าง
จุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนไหมครับว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ทุ่นระเบิดที่ละเมิดพันธสัญญาครับเราถึงต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อประท้วงด้วยไหมครับ
อ๋อชัดเจนจริงๆเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีความแน่ชัดตั้งแต่ครั้งที่2นะครับที่เราพบที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะเรามีผู้ประสบเหตุจริงๆ นะครับและวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีสื่อ สังคม ออนไลน์นะครับก็ได้พาผู้คนไปเดินอยู่บริเวณปราสาทแล้วเราจะเห็นพวงของปราสาทพวงของทุ่นระเบิดแบบ PMN2 เนี่ยวางอยู่ไม่ได้วางอยู่ชิ้นเดียวเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะพวง นะครับอันนี้อาจจะมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจำนวนมันเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลและองค์ประกอบหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ในทางทหารอาจจะคลี่คลายลงไปบ้างนะครับแต่ การต่อสู้ ในเวทีต่างประเทศเรายังคงต้องดำเนินการต่อนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ หลักฐานนะครับแล้วก็ข้อพิสูจน์ต่างๆขณะนี้ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบได้มา ในสายของทางราชการหรือเป็นได้มาในสายของสื่อมวลชนทั่วไปมันก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะใช้พิสูจน์ได้ครับผม
ต่อเนื่องทุ่นระเบิดในระหว่างนั้นที่หยุดยิงเนี่ยเราสามารถเข้าไปเก็บกู้หรือดำเนินการอะไรกับมันได้ไหมครับ
ขณะนี้เดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะครับต้องเดี๋ยวต้องดูว่าเรื่องนี้ต่อไปเนี่ยฝ่ายทหารเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรแต่ในขั้นนี้ถือว่ามันเริ่มจากหยุดยิงก่อนนะครับแต่ว่าในการปฏิบัติอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็คงต้องมี ต่อไปเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับผม
ก่อนการเจรจาหยุดยิงทางรัฐบาลกับกองทัพเนี่ยได้ประสานแล้วก็พูดคุยกันไหมคะว่าสถานการณ์ในหน้างานเราเป็นยังไงแล้วก็เราได้ควบคุม
ในส่วนโฆษกไม่ได้รับข้อมูลเลยนะครับผมเองอยู่เฉพาะการปฏิบัติทางทหารของหน่วยในพื้นที่ครับผม
ตอนครับให้อัปเดตเรื่องของทหารที่เราควบคุมตัวไว้หน่อยครับที่เขาบอกว่าเราลักพาตัวทางเราจะมีการโต้แย้งยังไงบ้างครับ
คือจริงๆข่าวสารที่มาจากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ย ต้องเขาเรียกต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของความน่าเชื่อถืออย่างที่พวกเราทราบกันนะครับแต่นี่ถามว่าการปฏิบัติของ ผู้ที่เราควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ย เราเองก็ยึดหลักนะในวันแรกเนี่ยเราก็ยึดหลักการปฏิบัติตามกฎหมายสากลนะครับคงไม่ได้เพราะเราถือว่า ทหารจะอยู่ของฝ่ายตรงข้ามเราก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรตินะครับแล้วก็ถือว่าต่างฝ่ายต่างปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติของตัวเองมันเป็นหลักจริงๆมันเป็นหลักพื้นฐานในทางทหารนะครับไม่ใช่ว่าฝั่งตรงข้ามวางอาวุธแล้วเราจะมองเขาเป็นคนร้ายไม่ใช่สุภาพบุรุษ คือกองทัพบกไทยเนี่ยหรือกองทัพไทยเนี่ยเราอยู่ตั้งแต่ตลอดระยะเวลาที่เรา มีปฏิบัติการทางทหารเนี่ยเราเคร่งครัดในกฎกติกาที่เป็นสากลนะครับเรายึดถือความเป็นสุภาพบุรุษนะครับและเราพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นได้นะครับสิ่งไหนจริงเราบอกจริงสิ่งไหนไม่จริงไม่ใช่เราก็พูดไปตามความจริงนะครับผมเชื่อว่าสังคมโลกปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นในให้ความน่าเชื่อถือในเรื่องของความตรงไปตรงมาของประเทศไทยนะครับในทุกๆระดับไม่ใช่เฉพาะในฝ่ายทหารนะครับรวมถึงฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศและก็รัฐบาลด้วยครับผมและในปัจจุบันล่าสุดเนี่ยเรา เห็นว่าเรามีการดำเนินการในลักษณะของกฎหมายปกติ ก็คือเป็นเรื่องของหลบหนีเข้าเมืองไป นะครับก็ดำเนินการไปตามช่องทางปกติได้นะครับแต่เดิมนั้นตอนในวันแรกนั้นเนี่ยถือว่าเราพบเขาในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเพราะฉะนั้น เราสามารถจะเมื่อมีรายละเอียดเราก็ดูว่าตามความเหมาะสมว่าจะไปในเส้นทางไหนนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราใช้ไปในเลือกนะครับมองไปในลักษณะของผู้ที่ควบคุม กำลังทหารฝ่ายตรงข้ามบางคนอาจจะไปพูดเกินเลยว่าอาจจะไปใช้คำเฉลยศึกซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีผลมันอาจจะไปมีผลในเวทีต่างประเทศเราก็ได้รับคำ ประสานเรื่องข้อมูลว่าเราอาจจะใช้ว่าเราควบคุมตัวทหารกัมพูชาได้นะครับแต่โดยหลักๆก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะขัดขืนต่อสู้
เบื้องต้นที่มีที่ร้อยนี่มีความผิดในเรื่องไหนบ้างไหมคะนอกจากเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วในเรื่องที่พกพาอาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันมีความผิดไหมเป็นทหารแล้วพกพาอาวุธลุกล้ำอธิปไตยของเรา
ครับผม ตอนนี้เข้าสู่กฎหมายปกติแล้วก็ต้องให้พนักงานสอบสวนดูนะครับเพียงแต่ว่า เราออกในมุมนี้ ก็จะได้ทำให้เห็นว่าเราไปได้หมดนะขออย่างเดียวว่ามันอยู่บน กรอบกฎหมายที่เรามีนะครับถ้ามองตรงนั้นว่ามันเป็นความรู้สึก ที่ดูแล้วเดี๋ยวอาจจะในเชิงว่าความรู้สึกมันอาจจะดูรุนแรงใช่ไหมครับเราสามารถปรับเราก็ปรับได้เพราะว่าแต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับผม
ถ้าคุณมาเน็ตเขา โพสต์มาเหมือนจะเร่งรัดให้เรารีบส่งตัวกลับ อันนี้อยากให้โฆษกช่วยอธิบายขั้นตอนการดำเนินการกฎหมายว่ามันต้องใช้ระยะเวลาขนาดไหน
ก็มันเป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายปกตินะครับ ของตอนนี้มันถ้าเป็นในมุมของเข้าเมืองผิดกฎหมายมันก็ต้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนละนะครับเราเองอาจจะมันก็แล้วแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยในการสอบสวนมันมีอะไรบ้างแต่มันก็เป็นไปตามขั้นตอนปกตินะ
เพราะว่าตอนนี้ต้องใช้เวลา
ครับผม
ระหว่างนี้ก็ไม่สามารถส่งคืนกลับได้ต้องดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายก่อน
ใช่เพราะว่ามันก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับมันเป็นกฎหมายทั่วไปหมดถ้าเราพูดถึงกฎหมายแรงงานเราก็ดูว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายแรงงานในพื้นที่ทั่วๆไปมีขั้นตอนอย่างไรก็เป็นไปตามขั้นตอนนั้นครับผม
ต้องประณามไหมคะ เพราะว่าเขาเอาเจตนาดีในการปฏิบัติตามหลักมนุษยชนของเราเนี่ยไปบิดเบือนว่าเป็นการควบคุมตัว
ก็เราก็พยายามสื่อสารไปนะครับก็คิดว่าน่าจะ มีการปฏิบัติต่อในเรื่องข่าวสารนะครับในทำนองแบบนั้นก็เราเชื่อว่าเราสามารถกระทำได้เพราะถือว่ามีเหมือนมีเจตนาที่จะทำให้สังคมโลกเข้าใจประเทศไทยแล้วก็เข้าใจกองทัพไทยผิดครับผม
ท่านครับการลงพื้นที่
ก็ ถามนิดนึงปฐมเหตุของการที่เรายึดตาควายไม่ได้ เนื่องจากเรายืดเวลาตามไปตามทำตามข้อตกลงของเขาใช่ไหมฮะที่เราบอกว่าเราจะยุติการยิงตอน6 โมงเย็นแล้วทางกัมพูชาเขาขอเป็นเที่ยงคืน ทำให้เราไม่สามารถเสริมกำลังแล้วก็เข้าไปยึดตาควายได้ เรื่องนี้เป็นยังไงพูดให้ตรงๆหน่อย
ตรงนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดชัดเจนแบบนั้นนะครับ
ก็อยากจะให้เตือนสติกับกลุ่มเพจออนไลน์บางกลุ่มที่พูดมันดูไทยทหารไทยเรื่องของการแบบเสียพื้นที่ตาควายไปเงี้ยอยากให้พูดว่าความตั้งใจของทหารไทยในการปกป้องเจตนารมณ์นิดนึง
แสดง
คือผมว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับได้เห็นว่า กองทัพไทยได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วเราไม่เคย ทำอะไรนะครับที่ให้มีความเคลือบแคลงใจ ในสิ่งที่เรากำลังปฏิบัติและเรากำลังพยายามนะครับอาจจะมีผมเชื่อว่าอาจจะมีส่วนน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเราเองสามารถที่จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือเราเสริมข้อมูลให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราให้จากทางหน่วยงานภาครัฐหรือจะเป็นหน่วยงานภาคพลเรือนหรือพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเราก็ให้ทำได้นะครับเราต้องเรียนว่าผมเองก็เคยได้ให้ข้อมูลว่าการปฏิบัติในห้วงเวลา สุดท้ายเนี่ยนะครับผมว่าเรา ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด
กองทัพได้รับแรงกดดันอะไรไหม มีการทำงานมีความกดดันไหมคะในหน้างานใน
ไม่มีครับไม่มีครับผม แล้วก็ถือว่าในภาพรวมเนี่ย ผมว่าในภาพรวมเนี่ย เราทำได้บรรลุตามเป้าหมายนะครับ 99% เราเองอาจจะทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าเราต้องการคุณภาพ นะของเราลงไปเพื่อเราจะต้องการคุณภาพในเรื่องของการสื่อสารเราอาจจะต้อง เราเชื่อว่าเรามีสื่อมวลชนต่างประเทศ ที่สนใจแล้วก็เรามี ตัวแทนจากต่างประเทศนะที่อยู่ในระบบงานราชการเราเช่นผู้ช่วยทูตหรือจากสถานทูตอะไรต่างๆเนี่ยเรามีจำนวนคนที่เยอะกว่านะครับเพราะนั้นมันอาจจะกว่าจะนัดหมายกันได้พร้อมเพรียงเนี่ยมันใช้เวลามันอาจจะไม่อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนพุ่งเป้าไปที่เรื่องของความเร็วอย่างเดียวนะครับเราอยากให้เห็นถึงคุณภาพแล้วก็องค์ประกอบรวมๆว่ามันได้คนเยอะแล้วเราก็ได้คนที่มีความสนใจจริงแล้วเขาก็มีบทบาทในการที่จะเสริมเขาเรียกว่า ให้ข้อมูลเพื่อทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารหรือฝ่ายบริหารของรัฐบาลนั้นเนี่ยได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงไม่เหมือนกับที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามบิดเบือนครับ
เราตั้งใจที่จะพาไปดูในจุดไหนบ้างฮะที่ ทำให้ต่างชาติเขาเชื่อมั่นว่า ทางกัมพูชาเขายิงปืนเข้ามา
จริงๆแล้วเป็นไปตามเราก็เท่าที่เราติดตามดูเราเห็นว่าสิ่งไหนที่ทางฝ่ายกัมพูชาพยายามที่ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงหรือบิดเบือนเนี่ยอย่างเช่นเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพลเรือนนะครับของเรามีความชัดเจนกว่านะเราจะไปที่เป้าหมายนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป้าหมายพลเรือนเนี่ยที่ผิดเงื่อนไขกติกาของสากลนะครับเรื่องของโรงพยาบาลจำนวน20แห่งแต่อาจจะไปได้ไม่หมดแต่ว่าโดยเราแบ่งกลุ่มเป็นโรงเรียนนะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินนะครับหรืออาจจะเป็นที่เซเว่นก็คืออย่างที่เราทราบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าด้วยเวลาที่จำกัดภายในวันเดียวเนี่ยอาจจะให้เห็นภาพคร่าวๆแต่จะพยายามจะ ให้ได้เห็นสิ่งต่างๆเยอะที่สุดในแบบที่มันตรงไปตรงมานะแล้วมันก็เห็นกันแบบเชิงประจักษ์นะครับไม่ใช่เห็นกันโดยการพูดแบบลอยๆแล้วจับต้องไม่ได้
นายกคะคือมีอีกคำถามหนึ่งคือว่าทำไมกองทัพถึงออกมาเปิดเผยว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะควบคุมปราสาทตาควายได้ทั้งที่ตอนแรกที่มีการแถลงเนี่ยมีการบอกว่ามีการควบคุมได้ทั้งหมด
ครับผม
11 จุด ซึ่งตอนนี้มันอาจจะกระทบกับความรู้สึกของคนไทยที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเรานำกัมพูชาไปแล้ว
ถ้าอย่างนั้นต้องขอโทษว่าผมทีมโฆษกอาจจะสื่อสาร ได้ไม่ละเอียดนะครับในทางทหารเนี่ยเราพูดถึงพื้นที่อย่างบริเวณปราสาทตาควายเราไม่ได้หมายถึงว่าปราสาทตาควายจะคือ จุดยุทธศาสตร์ที่เราต้องการเพราะมันกลับเป็นเพราะมันอยู่ต่ำกว่าเนิน 350นะครับเรามันถามว่าเราอยากจะชนะกับอะไรแต่วันนี้มันหมายถึงว่าเราไปยืนอยู่ณตรงนั้นมันไม่ได้หมายถึงเราชนะใช่ไหมครับแต่ถ้าเราสามารถควบคุมได้หมด ได้ไปแล้วใช้ประโยชน์กันอย่างไรถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ไม่เกิดประโยชน์ นะครับในแง่มุมทางทหารเนี่ยผมถึงบอกว่าผมอาจจะอธิบายได้ไม่ละเอียดแต่ผมก็ไม่ได้พูดฟันธงนะครับผมบอกสื่อมวลชนตลอดนะครับถ้าท่านตามดูเลยผมบอกว่าเราสามารถควบคุมพื้นที่นะครับได้เป็นส่วนใหญ่ นะครับเฉพาะบริเวณนี้ถ้าท่านจับเฉพาะตัวสิ่งปลูกสร้างท่านก็จะมองแบบนั้นแต่ถ้าเรามองในแง่การทหารก็คือเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้มากกว่าเดิมนะครับที่เราเคยอยู่เดิม เราถือว่าเรามีความก้าวหน้าในบริเวณนี้ครับ
คณะพรุ่งนี้นี่จะเป็นเจ้ากรมการข่าวนำไปหรือว่าเป็นผู้ใด
ท่านรองเสนาธิการทหารบก ท่านที่5นะครับ แล้วก็ท่านเจ้ากรมด้วยท่านเจ้ากรมครับ
แล้วผู้ที่ยืนยันแล้วที่เป็นประเทศอะไร
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมให้ทีมงานได้ให้รายละเอียดนะครับแต่ว่าก็ถือว่า เราได้รับการตอบรับที่ดีนะครับเวลาที่เรารออาจจะวันหรือ2วันเนี่ยเพราะเราต้องการให้มีความครบถ้วนในเรื่องของ คนที่จะมาร่วมกับเราครับถึงพื้นที่บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าพื้นที่ช่องอานม้าเป็นพื้นที่ที่ แต่เดิมมันต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์อยู่แล้วในหลายพื้นที่นะครับแล้วมันจริงๆมันเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในส่วนปฏิบัติการทางทหาร เราถึงจะเห็นว่าเราเห็นแต่สภาพของตลาดชั่วคราวนะไม่ใช่ตลาดหลักเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการบางทีมันเป็นการที่ จริงๆเราร้องเรียนมาตลอดนะพวกสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งที่มันดัดแปลงไปจากสถานที่เดิมเพราะนั้นเราต้องยอมรับว่า MOU ที่ฝ่ายไทยเรายึดถือมาตลอดเนี่ยมันถึงมีจำนวน 500-600 ครั้งไงในการที่เราจะพยายามกระทำไม่ใช่ว่าทหารเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ ทุกท่านทำหน้าที่ตามกรอบนะและที่ควรจะทำอย่างดีที่สุดแต่นี่พอบางครั้งเนี่ยหลายพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่นี้พื้นที่เดียวเราจะเห็นว่าอาจจะมีการลุกล้ำหรือผิดกติกาในลักษณะที่อาศัยชาวบ้าน หรือชุมชนเนี่ย เข้ามาเป็น เขาเรียกเข้ามาเป็นผู้ที่ผิดเงื่อนไข หลีกเลี่ยง หน่วยทหารหรือหน่วยงานราชการเท่านั้นเองเราต้องรู้เท่าทันนะครับเราอาจจะต้องคือหลังจากนี้ไปเนี่ยผมว่าความจริงมันจะค่อยๆค่อยๆเปิดเผยซึ่งเราจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาว่าปัญหาแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไร ทุกอย่างมันเป็นที่มาที่ไปของ ก่อนที่เราจะมีสถานการณ์ ที่มันตึงเครียดขนาดนี้มันมีที่มาที่ไปหมดครับ
อยู่ในเส้นปฏิบัติการของเราไหม
อยู่ครับ
ก็แล้วอย่างนั้นเมื่อวานนี้ที่ไป
คือบางอย่างเนี่ยขณะนี้ต้องยอมรับว่าเราเอาเวลาของเมื่อวานมาเป็นเครื่องตัดสินไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งก็คือมันหยุดยิงแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยกรอบที่เราทำได้ก็คือ ถ้ายังมี MOU อยู่เราก็ต้องยึดกรอบตามนั้นนะครับคือใน MOU เนี่ย เราเองไม่ได้หมายความว่าใครเดินเข้าเดินออกไม่ได้นะครับมันเดินเข้าเดินออกได้นะภายใต้กติกา บางที่นะที่ให้ความสำคัญก็อยู่กัน5คนแล้วแต่ตกลงแต่พื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถปฏิบัติได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องไม่มีลักษณะของการมาขุดคูเลตหรือมาวางกำลังอย่างบางกรณีแบบนั้นเนี่ยมันยังพอเป็นไปได้ครับ อย่างน้อยเองเราจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตึงเครียดไปหมดเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากเพราะว่า เรามีประเทศเพื่อนบ้านเรามีพรมแดนติดกัน เราต้องอยู่กันไปตลอดเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีที่ดีที่สุดมันต้องหาจุดสมดุลในการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไร ที่จะทำให้มันมีการ ให้ดำรงความสัมพันธ์ในลักษณะประเทศเพื่อนบ้านที่ดีได้เท่านั้นเองครับ